สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาดูดวงนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2565 ในส่วนของคลิปดูดวงทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพโชคลาภโดยรวมนะคะ ให้กับคนที่เกิดราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปประจำเดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีมังกร ก่อนจะสิ้นปีนี้นะคะ เดือนธันวานี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้มีความคิดนะคะ มีแผนก็ได้นะคะ หรือมีการลงมือทำเพื่อทำอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นบางคนก็มีการ สร้างบ้านใหม่ทำ ร้านใหม่อะไรเงี้ยนะคะ สมมติว่า ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ บางคนนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่น ออกจากงานเก่านะคะ เพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือไปทำงานที่ใหม่ก็ได้เช่นกันค่ะ มันจะเป็นจังหวะนะคะ ช่วงเวลาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ การงานการเงินของคุณค่อนข้างจะ พร้อมนะคะ เพราะใครที่วางแผนหรือจะทำอะไรในช่วงจังหวะเหมือนกับวางแผนไว้ในช่วงมกรากุมภาปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะมีแผนที่จะต้องได้ลงมือเริ่มทำในช่วงธันวาคมนี้ แต่คุณอาจจะไป อย่างเช่นถ้าใครที่อยากเปิดทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีการเหมือนกับ สร้างหรือ โนเวทบ้านใหม่หรือว่าอาคารสถานที่นะคะ จัดแจงนะคะให้มัน ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พร้อมที่จะเปิดในช่วงปีใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณก็เหมือนกับจะต้องลงมือทำตั้งแต่ธันวาคมนะคะ ใครที่ทำ ธุรกิจส่วนตัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เปิดร้านค้าร้านอาหารอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะมีจังหวะที่นะคะ ได้เริ่มทำนะคะ งานใหม่ก็ได้ อย่างเช่น บางคนตกงานอยู่ก็อาจจะได้งานในช่วงธันวาคมนี้ หรือบางคนก็อาจจะมีแผนที่จะออกจากงานเพื่อจะไปทำอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้นะคะ ค่ะ มีเกณฑ์ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงธันวาคมนะคะ ราศีมังกรในเรื่องของการเงิน มีค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นเยอะแยะ แต่คุณก็จะสามารถหมุนเงินได้ดีนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเหมือนกับคุณ พร้อมที่จะ ในเรื่องของการเงินที่จะทำอะไรได้ในช่วงจังหวะนี้ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ มันจะเป็นในช่วงจังหวะที่ค่าใช้จ่ายเยอะยิบย่อยนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีในลักษณะของการที่ต้องซ่อมแซมต่อเติมนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการเงินที่บานปลายนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ หมุนเงินได้ดีเลยทีเดียวในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้จ่ายเงินนะคะ เป็นเหมือนกับการลงทุนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอคู่ มีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ มีเกณฑ์ได้เจอรักต่างวัยต่างเพศ หรือต่างภาษาต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้หรือไกลกันนะคะ ความรักของคุณอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะได้คู่ที่อายุเยอะกว่ามากๆนะคะ ต่างวัยนะคะ อายุแก่กว่าเยอะๆนะคะ หลักอย่างเช่นคุณ20ต้นๆหรือ20กลางๆ คุณก็อาจจะได้ลักษณะของ30ต้นๆหรือ30ปลายๆนะคะ จะห่างกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ สำหรับผู้ชายก็อาจจะได้เพศที่เข้ามาจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามากๆนะคะ ก็คือเหมือนกับรักต่างวัยนั่นแหละนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็ได้นะคะ ราศีมังกรน่ะนะคะ ใครที่โสดมานานหรือเพิ่งโสดก็ได้ นะคะ จะได้เจอคู่นะคะ ได้เจอคนถูกใจ เจอคนที่ใช่ในช่วงธันวาคมนี้ค่ะนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ บางครั้งนะคะ เหมือนกับจะเข้ามานะคะ อุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือช่วยเหลือเรื่องการงาน ก็ได้เช่นกันค่ะนะคะ หรืออาจจะเจอกันในที่ทำงานก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่นะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ที่สามารถแก้ไขนะคะ ใครที่มีอุปสรรคปัญหาหรือไกลกันนะคะ หรือแม้กระทั่งทะเลาะกันนะคะ ก็มีเกณฑ์จะกลับมาคุยกันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับตกลงอะไรนะคะ เริ่มอะไรใหม่ๆด้วยกัน อย่างเช่นทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกัน หรือยกย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ มีแผนที่จะ ลงเอยกันนะคะ คนมีคู่ที่คบหากันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นกันนะคะ ความรักราศีมังกรช่วงธันวาเนี่ยนะคะ มันจะเป็นช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะคะ คนที่ใช่ก็คือจะได้ลงเอยนะคะ มั่นหมายแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันเลย แต่ถ้าคนไม่ใช่ก็ จะผ่านไปข้ามไปแล้วหายเงียบไปเลยนะคะ ก็คือมันจะ มีความชัดเจนขึ้น มีความ ลงเอยนะคะ หรือสมหวัง ใครที่หวังอะไรไว้ในเรื่องของความรักไปขอพรนะคะ ก็จะได้เจอคู่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คนที่คบหากันอยู่ก็จะมีเกณฑ์ ที่มีอุปสรรคปัญหาใดๆเนี่ยนะคะ จะสามารถ ผ่านไปได้ถ้าเป็นคู่ของเราก็จะได้ไปต่อแต่ถ้าไม่ใช่คู่ก็มีการจบเพื่อจะได้ไปเจอคู่นะคะราศีมังกรก็อยู่ในช่วงจังหวะที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะใช่ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนนะคะใครที่รักกันมานานไม่ชัดเจนก็จะได้รู้ในช่วงธันวานี่แหละนะคะว่าจะไปต่อหรือหยุดหรือพอแค่นี้อะไรเงี้ยนะคะมันเป็นช่วงจังหวะที่ เหมือนกับถ้า คนที่ใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ ก็จะผ่านไปแล้วก็จะมีคนที่ใหม่ๆเข้ามานะคะคนราศีมังกรเนี่ยจะโสดได้ไม่นานนะคะถึงแม้ว่าใครจะอย่างเช่นช่วงจังหวะที่โกรธกับแฟนทะเลาะกับแฟนเนี่ยนะคะมักจะมีมือที่3เข้ามานะคะบางคนก็อาจจะเลือกคนใหม่บางคนก็อาจจะนะคะในที่สุดแล้วก็กลับไปหาคนเก่าอย่างเงี้ยนะคะแต่มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ ไม่ได้ยากนะคะที่จะคบใครอีกคนนึงหรือไปเจอคนที่ใช่นะคะในจังหวะที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับ ยังเลิกกันไม่เด็ดขาดก็จะไปเจอคนใหม่อย่างเงี้ยนะคะก็มันจะมีความลังเลใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ราศีมังกรธันวาคมจะมีการเลือกนะคะจะมีการตัดสินใจนะคะบางคนอาจจะต้อง ไปอยู่ไกลๆนะคะไปอยู่ไกลต่างที่ต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้ก็ได้หรือต่างวัฒนธรรมต่างวัยต่างเพศ ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเพศเดียวกันนะคะหรือแม้กระทั่งความรักที่ แตกต่างกันมากๆนะคะด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยเป็นรอบๆนะคะมันก็เลยมีช่วงจังหวะเหมือนกับต้องมีบททดสอบเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีอุปสรรคเข้ามาอย่างเช่นระยะทางอายุหรือ ความคิดความอ่านเพราะมันต้องปรับจูนเข้าหากันแล้วก็ในที่สุดคุณก็จะได้ลงเอยกันด้วยดีนะคะความรักจะมีเกณฑ์ได้สมหวังเนาะสำหรับราศีมังกรนะคะสำหรับคนทั้งคนโสดและคนมีคู่นะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็ ใครที่มีปัญหามีปากเสียงทะเลาะกับคู่กับแฟนนะคะช่วงจังหวะธันวาก็จะมีการปรับนะคะเข้าหากันง้อกันคืนดีกันแล้วยังมีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันอีกด้วยนะคะบางคนก็อาจจะมีจังหวะที่ดีในเรื่องของการมีบุตรนะคะอาจจะมีบุตรมีข่าวดีก็ได้เช่นกัน ข้อดีก็คือเหมือนจะมีข่าวดีมีการเริ่มต้นใหม่นะคะมีความสมหวังในเรื่องของความรักการงานนะคะการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะคะค่าใช้จ่ายจะเยอะนะคะหยิบย่อยแต่คุณก็สามารถที่จะเหมือนกับถ้าหวังอะไรไว้เกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะคะก็จะได้นะคะรอคอยเงินอยู่ก็จะได้เงินนะคะแล้วก็ดวงมีโชคลาภมีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือแม้กระทั่งการเสี่ยงก็อาจจะมีโชคลาภได้ในช่วงธันวาคมนี้หรือต้อนรับปีใหม่นี้คุณมีโชคที่จะได้เงินก้อนนะคะไม่ว่าเงินนั้นจะมาจากการเสี่ยงหรือการกู้การ รอนะคะจากที่ใดๆก็ตามคุณก็จะได้นะคะอย่างที่ตั้งหวังไว้หรือรอคอยนะคะสำหรับเรื่องการเงินดีมากๆนะคะ ในส่วนของข้อควรระมัดระวังก็คือเรื่องสุขภาพนะคะมีเกณฑ์จะไม่สบายมีเกณฑ์ปวดหัวไมเกรนหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างข้อเท้านะคะเกี่ยวกับเท้าเกี่ยวกับ หกล้มก็ได้นะคะหรือเท้าแพลงหรืออะไรเงี้ยหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจะทำให้เหมือนกับ ปวดขาเจ็บขาเดินไม่ถนัดอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เช่นกันในช่วงธันวาคมนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วก็การ เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะคะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะเพราะว่าราศีมังกรช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องทำงานเยอะทำงานหนักนะคะมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนก็ได้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเข้ามานะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ใครนะคะที่รอนะคะรอจะทำเรื่องไปต่างที่ต่างแดนต่างประเทศอย่างเช่นวีซ่าต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ผ่านแล้วก็มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะจะเดินทางในช่วงธันวาหรือมกรานะคะหรือไม่เกินเมษานะคะถ้าใครมีแผนในช่วงจังหวะนี้มีเกณฑ์ได้ไปนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในลักษณะของบางคน รอในเรื่องของการงานสอบการงานการเรียนต่างๆก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะราศีมังกรช่วงจังหวะนี้มันจะโดดเด่นนะคะจากร้ายกลายเป็นดีนะคะใครที่มีอุปสรรคปัญหามันก็จะจบลงนะคะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาชีวิตเหมือนกับ ฟ้าเปิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีค่ะค่ะสำหรับราศีมังกรก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ